แม่สวัสดี เพิ่งจะมา ก็ ไม่ทำงาน เลิกงานก็รีบมาเลย เดี๋ยวเราไปตรงนู้นนะ ครับครับ เออบรรยากาศสดๆตอนนี้นะครับ
พลีชีพนะฮะ
สวัสดีพี่วรภานะครับสวัสดีครับ
ก็ มีมีบทกวีมีบทเพลงที่ผมก็เอามาจากที่อื่นนั่นแหละจะมาร้องให้ฟังจนแบบ ซึ่งก็ น่าจะเหมาะสอดคล้องกับสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ครับ อันนี้เพลงนี้ก็ฝากถึงบุ้งนะครับ ถ้าบุ้งฟังอยู่ก็ ฟังเพลงนี้นะฮะ คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกกับบุ้งนะฮะ เจ้าจากไป เพื่อชาวไทยทุกทุกคน โอ้วีรชน นักสู้ผู้เลี้ยงน้ำของเราอยู่จะต่อสู้ไม่เกรงขาม สนองคุณงามความดีของวีรชน
สวัสดี
มาเถิดเรา
ครับเพิ่งมาถึง
เจ้าหนุ่ม
เพิ่งเริ่มไลฟ์
เจ้าอย่าละเล
ได้ได้ได้
ยภาระหน้าที่ สร้างสังคมไทยก้าวไกลสู่เสรี อุทิศชีวี ชีพนี้เพื่อมวลชน เพื่อลบรอยคราบน้ำตาประชาราษฎร์ สักพันชาติจากสู้มวยด้วยหฤหัน แม้ชีพใหม่มีเหมืองหวังอีกครั้งคัน จากน้องพีชีพนั้นเพื่อมวลชน เจ้าจากไปเพื่อชาวไทยทุกทุกคน
จะพาไปเอาบุหรี่
โอ้วีรชน
เมื่อกลางวันพี่โทรไปใช่ไหม
นักสู้ ผู้เลี้ยงน้ำพ้องเราอยู่จะต่อสู้
ทำงานอยู่ พอรู้ข่าวรีบมาเลยเนี่ย คิดว่าจะไม่ทันแล้ว
ไม่เกรงขาม สนองคุณงา
พรุ่งนี้ไปปะล่ะ
มความดีของวีรชน
งานศพอ่ะ
มาพวกเรา เจ้าหนุ่มสาวเอ๋ย เจ้าอย่าละเลยภาระหน้าที่ สร้างสังคมไทย ก้าวไกลสู่เสรี อุทิศชีวีชีพนี้เพื่อมวลชน
โอเคขอบคุณมากค่ะ มีอีกเหรออ่ะเชิญค่ะได้
จะขอจดจำเลือดและน้ำตา วีรชนคนกล้าทุกสมัย เป็นพลังช่องซ้ายอยู่ภายใน เพื่อต่อสู้ต่อไปไม่หวั่นเกรง ชัยชนะของเราอยู่เบื้องหน้า จะเอาเลือดมันออกมาผู้ข่มเหงด้วยสองมือสองแขนเรานี้เอง แล้วบรรเลงล้างแผ่นดินให้สิ้นสาม จะขอจดจำเลือดและน้ำตา วีรชนคนกล้าทุกสมัย เป็นพลังส่องช้ายอยู่ภายใน เพื่อต่อสู้ต่อไปไม่หวั่นเกรง ชัยชนะของเราอยู่เบื้องหน้า จะเอาเลือดมันออกมาผู้ข่มเหงด้วยสองมือสองแขนเรานี้เอง แล้วบรรเลงล้างแผ่นดินให้สิ้นสาบขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณค่ะยังไงก็ตามนะคะเดี๋ยวเออนี่ สิบเก้านาฬิกายี่สิบหกนาทีเราจะมีเรื่องดนตรีกันจนถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึงจบกิจกรรมกันนะคะ เอาจบเลยนะก็สับก็เนี่ยจบเพลงนี้ไง อ่ะโอเคแม่ค่ะ
วีรภาพงดงามท่ามกลางการต่อสู้ โลกได้รับรู้นักสู้ประชาชน มิใช่อหังกาเพียงว่ามิจำนน คุณค่าของคนคือคนเป็นไทย เพื่อนเอ๋ยเราเคยวาดหวังกันอยู่ บนหนทางสู้เพื่อประชาธิปไตย แสงทองส่องฟ้า ปวงประชาสุขใจ ประชาชนเป็นใหญ่ ทั่วแคว้นเขตคาม ก้าวข้ามมหา นาทีที่ทันด หมื่นโตแสนขอนแลมรอนลมตาย
เจ็ดโมงอ่ะ เพราะเขาแถลงก็ดู
ทุกทรทม มีเคยไทย
ไม่งั้นพี่อ่ะก็นั่งรถไฟฟ้ามา ลง
ด้วยเกียรติระบือน้ำจะก้าวตามวีรชน
บ้านพี่ถือไฟฟ้าปะ
หลับเถิดเพื่อนรักวีรชนคนกล้า อย่าห่วงเลยนะ ที่รักของพ้องชน แม้ลมแล้วลุกลุกกัน อีกคน จะสู้ตราบจนถึงวันแห่งชัย ตราบวันแห่งชัยต้องเป็นของเรา
โอเคค่ะ ขออนุญาตจบกิจกรรมนะวันนี้
เมื่อฟ้าไร้สิ้นทวยเทพเทวดา มีแต่สัตว์สิงสาบ่อเสพสม มันต่างหันคมเขี้ยวเข้าลายล้อมจนตอบตม และเหยียบย่ำจนสังคมจมบาทา
จะกี่ครั้งก็คงยังจะยืนหยัด ประกาศชัดสงครามแห่งชนชั้น เนื้อพระลูกกล้าป่าประจัน ตามความฝันของเพื่อนวีรชน แม้ตายร้อยเกิดมาอีกเป็นล้าน จะแพ้ท่านทุกลานทุกแห่งหน ชัยชนะเป็นของประชาชน จะขุดค้นทรราชฆาตกรจะเอามันขึ้นศาลประชาชน
ก็
คือตาชูผู้ชี้เสรีสิทธิ์ คือสารสถิตยุติธรรมนำสมัย คือหลักประกันประชาธิปไตย มิใช่อภิชนคนชั้นฟ้า คือที่สวมนั้นมาจากภาษี รถที่ขี่เงินใครให้หรูหรา ข้าวที่กินดินที่ย่ำบ้านงามตา ก็ล้วนแต่เงินของมหาประชาชน มิได้อวตารมาโปรดสัตว์ แต่เป็นลูกจ้างรัฐตั้งแต่ต้น ให้อำนาจแล้วอย่าหลงทะนงตน ว่าเป็นคนเหนือคนชี้เป็นตาย เสาหลักต้องเป็นหลักอันศักดิ์สิทธิ์ ใช่ต้องลงเพียงนิดแล้วลงหงาย ยิ่งเสาสูงใจต้องสูงเด่นท้าทาย ใช่ใจง่ายเห็นเงินแล้วเอออ ต้องเปิดโลกทัศน์อย่างชัดเจน ใช่ซ่อนเร้นอ่านตำราแต่ในหอ ออกพลังนั่งเพลินคำยืนยอ เรียกเราโคมาคองห้องทำงาน ตุลาการเกหนึ่งอธิปไตย อันเป็นของคนไทยไพร่ชาวบ้าน มิใช่ของไทยเวอร์หนึ่งซึ่งดักดาน แต่เป็นตุลาการประชาชน จากนั้นเพิ่งสำนึกมาโนทัศน์ ใจด้านด้านมืดดับด้วยสับสน เพื่อลากินกินสินบาทกล้าสินบน แล้วแบ่งคนแบ่งชั้นบัญชาที ถึงตุลาการจงคิดอย่างอิสระ รับภาระอันหนักหนาทำหน้าที่ หากรับใช้ใบสั่งทางกาลี ตุลาการเช่นนี้อย่ามีเลย นอนบงตายแล้ว นอนบงตายแล้ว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 ขอบคุณนะครับที่ปล่อยนอนบง สะใจมึงหรือยัง ก็ขออนุญาตจบกิจกรรมเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆเราแค่มาไว้อะไรให้กับหนอนบุ้งนะฮะ ก็ไม่อยากจะ อะไรมากกว่านี้นะเดี๋ยวจะมีคดีความเพิ่มเติมกันไปอีกนะ ประเทศนี้ ความจริงพูดไม่ได้ฮะมีอะไรก็เงียบๆกันไว้นะ รู้กัน
โอเคตอนนี้ก็กิจกรรมก็จบลงแล้วนะครับก็ จับตาพรุ่งนี้ครับว่าจะเป็นอย่างไร
ประชาสัมพันธ์ต่อนะถ้าเกิดใครยัง อะไรแบบนั้นเบื้องนะฮะกิจกรรมหน้าศาลอาญารัชดา ปกติมีทุกวันอยู่แล้วนะฮะผมจะทำกิจกรรมที่หน้าศาลอาญารัชดานะเป็นการยืนหยุดขังเรียกร้องสิทธิการประกันตัวให้ผู้ต้องหาทางการเมืองนะฮะให้กับเพื่อนของเราอีกหลายสิบชีวิตที่อยู่ในเรือนจำนะ อย่างน้อยเป็นกำลังใจให้เขานะ หลายๆคนสู้ นะสู้ทั้งที่ไม่มีอะไรจะสู้นะ เอาชีวิตเอาร่างกายเอาชีวิตเขาสู้ก็ยอมสู้นะสู้จนตัวตายไปแล้วก็เห็นเห็นกันอยู่นะหลายคนยังสู้อยู่ตรงนั้นพวกเราที่อยู่ภายนอกก็ยังมีช่องทางการต่อสู้ได้หลายอย่างเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะสู้ ไปพร้อมกับเพื่อนๆที่อยู่ด้านในนะเราพบกันได้ที่ศาลอาญารัชดาทุกวันนะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
ก็กิจกรรมก็จบลงแล้วนะฮะกิจกรรมเราก็จบลงแล้วสำหรับวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้รอดูนะครับว่ายังไง
โอเคนะครับขออนุญาต ลงไลฟ์นะครับตอนนี้กิจกรรมจบแล้วพรุ่งนี้ ก็ อาจจะปักหลักที่ศาลรัชดาต่อว่าจะยังไง เราดูก่อนว่า ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์จะแบบยังไงกันนะครับ โอเคนะครับก็ขอ อนุญาตลงไลฟ์นะครับก็ขอกราบขอบคุณนะครับ ที่เข้ามาชมช่องสามารถพาทัวร์นะครับ
พรุ่งนี้เราอาจจะได้ไป ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์อาจจะไปขึ้นไลฟ์อยู่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์นะครับพรุ่งนี้นะครับที่รังสิตปะรังสิตนะพี่ รังสิตนะครับไกลเลยพรุ่งนี้
ไกลเกิน
ไกลเลยนะฮะ ก็เป็นการ ผ่าชันสูตรรอบแรกนะ พรุ่งนี้จะเป็นการผ่าชันสูตรรอบแรกนะครับ ก็ฝากลูกเพจติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะพรุ่งนี้นะฮะ พี่แผนสวัสดีครับ
นี่ครับ
เพิ่งมาถึงเกือบไม่ทัน
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วครับพี่
มาไม่ทันดันไปศาลอาญารัชดา
ผมก็เกือบไม่ทันอาญามีอะไรครับรัชดา
ผมไม่ตอนแรกผมเห็นศาลอาญาผมรีบไปก็เลยขับไปศาลอาญารัชดาก่อนเฮ้ยพอมาดูเฟซของพี่คนหนึ่งเอ้า
ครับ
ไม่ใช่ <laughs> เลยขึ้นทางด่วนกลับมาใหม่ไม่ทันแล้ว
ที่นู่นมันก็มีแต่ว่าไกลไปคงจะไม่ทันแล้วแหละ
ใช่ครับเพราะตอนแรกผมจะเลี้ยวแล้วมันก็เลยไปกลับรถออกมา
เพราะพอดีเรานี่ก่อนไงเรานัดแนะกันก่อนถ้าเกิดว่านั่น
พี่แผน
อ๋อ
เขาเขาคุยกับเรา
ผมดูเฟซพี่ตาลไงเขาบอกว่าอยู่นี่
เออ ถ้าได้คุยกันเราก็ทำที่นู่นก็ได้เพราะว่าปกติผมอยู่นู่นทุกวันอยู่แล้ว
ไม่เจอนานเลย โอ้เดี๋ยวนี้มี
เขาก็คงเห็นแหละว่าผมทำกิจกรรมที่นู่นทุกวันก็คงจะไปร่วมแหละแต่พอดีเรา
อ๋อ
หนอนพุ่งมันเขียนวินัยกรรมไว้ว่าจะให้ส่งมานี่เราก็เลยคิดว่าที่เนี้ย อยากให้มานี่เราก็มา
ครับ ไอ้
พี่ยังมาไม่ทันพี่เพิ่งมาถึงเมื่อกี้
พรุ่งนี้ว่าไงพรุ่งนี้ แม่ง
พรุ่งนี้
แม่งหลอกส่งผมหลายรอบแล้วจัด
พรุ่งนี้รู้สึกจะในเรือนจำมั้งอ่าที่ไหนเดี๋ยวประกาศ ประกาศไม่ได้ประกาศไม่ได้
พรุ่งนี้ไปนู่นธรรมศาสตร์
ใช่
ไปไหมพรุ่งนี้พรุ่งนี้ไปไหม
ไอ้มันนี่จะทำกิจกรรมในเรือนจำไง
ติดจ้า
ไม่รู้เดี๋ยวคุยอย่ามันนี่ยาวไง
ยาว
แล้วเดี๋ยวเขาติดตามกันนะ
ๆไป
ฮะ
ไป ผมก็ไปนู่นมันก็กลับอยุธยาเลยไงสัตว์
ตอนนี้ทีแรกเลยอ่ะว่าพรุ่งนี้มันจะไปทำกิจกรรมในเรือนจำแต่ตอนนี้มันมีมีเหตุการณ์นี้แล้วมันก็เลยไม่รู้จะยังไงกันพรุ่งนี้ หรือเรา
ไปโรงพยาบาลเหรอพี่แจ๊ค
อะ
ไปธรรมศาสตร์
ไม่รู้ไงยังไม่รู้จะเอายังไงเดี๋ยวรอ รอพี่หนอนพุ่งส่งข่าวมาอีกทีนึง ดูว่าเขาออกจากโรงพยาบาลเขาจะไปไหน
ใช่พรุ่งนี้เขาชันสูตรที่โรงพยาบาลเราพรุ่งนี้ไปโรงพยาบาลป่ะ
ไม่รู้จะสุดกี่โมงก็ไม่รู้ไงตอนนี้ยังมืดอยู่เลย
ไปน่าจะไป
ว่าจะเอายังไงแน่สำหรับวันพรุ่งนี้ ก็รอรอบอกว่ารอไงรอพี่สาวหนอนพุ่งส่งข่าวมาพรุ่งนี้ชันสูตรเสร็จเขาจะเอาศพไปไหนเอาไปวัดหรือว่าจะเอามาที่ศาลเพราะว่าพินัยกรรมพี่ว่าอย่างนั้น ขอให้เอาศพมาศาล ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่มีถามถามพี่นักข่าวแล้ว ถามพี่นักข่าวแล้วไม่มีในพินัยกรรม
นี่
มี
น้อง
ที่มันเขียนไว้อะ
น้องพูดน้องพูดเฉยๆถามถามพี่เสื้อดำอ่ะ พี่นักข่าวเสื้อดำอ่ะพี่อะไรแกชื่อพี่อะไรวะ
มีมีตอนแรกโพสต์มาเก็บเก็บตูมสายนี้
มีกูเห็น
แต่แต่เห็นพี่นักข่าวว่าครอบครัวเขาน่าจะไม่ยอม ครอบครัวเขาน่าจะไม่ทำให้มันเป็นเรื่องบานปลาย
เขาก็สั่งเสียครอบครัวเขาแหละเขาอยู่ที่ครอบครัวเขาจะยังไง
มันอยู่ตอนนี้อยู่ที่ครอบครัวพวกว่าเขาจะโอเคไหม
แกชื่อพี่อะไรผมจำชื่อแกไม่ได้วะนักข่าวแกหัวยิ้มหยงเลยนะหัวหัวสีใส่เสื้อสี
ไอ ไอไอ ไอคนตายมันก็ตายไปแล้ว แต่ถ้าที่ตามมามี
มีเหรอ
ให้เห็นอยู่เออมี
ไม่ได้เอามาขับรถ
ไม่ก็วางไว้แล้ว
ไม่ไม่เห็นว่าครอบครัวเขาไม่น่ายอมถามพี่นักข่าวเขาชื่ออะไรว่าจำชื่อแกไม่ได้วะ
ถ้าครอบครัวเขาไม่โอเคก็ไม่เป็นไร
นั่นมันเรื่องของครอบครัวเขาครอบครัวเขาจะเอาไงก็เรื่องเขาจะพูดถึงว่ามันไม่
เรื่องครอบครัวเขา
ที่ไงเดี๋ยวได้รอดูเขาตัดสินใจ
พี่นักข่าวคนที่แกโดนจับอ่ะแกชื่ออะไร
อย่า
เออพี่ยาแกบอกอยู่ พี่พี่ยาบอกว่ากว่าจะชันสูตรกว่าจะชันสูตรกว่าจะอะไรก็สามวันอ่ะ
เฮ้ยใช้เวลานาน
เขาบอกพรุ่งนี้
ผ่าที่สุดมันใช้เวลานานขนาดนี้
เดี๋ยวเราจะลงไลฟ์แล้วนะครับลูกเพจเรามาช้าเรามาช้าเราก็เก็บบรรยากาศ
เฮ้ยเก็บผมหน่อยเนี่ย
ครับ มาถึงเขาจะเลิกแล้ว พรุ่งนี้ไปนู่นปะน่ะ
ไปไหนพี่
ธรรมศาสตร์ที่ว่าจะไปอยู่ไปดูน้องมัน
พรุ่งนี้แหละ
เออเพราะวันนี้พี่มาช้าเฮียพี่เพิ่งถึงเขาจะเลิกกันแล้ว
โอเคพี่เจอกันครับผม
เออเออเจอกันขับรถดี ก็เดี๋ยวลงไลฟ์เลยนะครับพอดีก็กิจกรรมเราจบแล้วนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตลงเพจลงไลฟ์นะครับลงเพจทุกคนนะฮะ